สวัสดีครับ ช่องข้าวหมากกล้าทีวีอีสานครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งนะครับต้นบักทันนะครับ บักทันจัมโบ้นะครับ ไอ้ต้นตัวที่ผม ถ่ายลงคลิปไปเมื่อรอบที่แล้วนะครับที่เป็นเพิ่นเป็นหน่วย ที่บ่สมบูรณ์นะครับ เป็นโรค ตอนนี้ผมได้ตัดต้นถิ่มแล้วครับ ตัดถิ่มตั้งแต่ ต้นเดือนพฤศจิกาเนาะครับเนาะตอนนี้ก็เดือนธันวา วันที่19แล้วครับ ลักษณะที่ออก มานะครับนี่ครับ เพิ่นแตกยอดออกมาค่อนข้างงามนะครับสุต้นสุตออยู่ครับ นี่ครับ ตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้าครับที่ผมถ่าย มื้อนี้ก็มีลมนะครับ แต่ละตอนะครับ แต่ละตอนี่ สิแตกกิ่งขึ้นมาค่อนข้างหลายนะครับ นี่ครับ ปกติแล้ว เพิ่นเอาไว้จักกิ่งผมก็ยัง บ่ทันมั่นใจอยู่ครับ บางคนก็บอกว่า เอาไว้2กิ่ง นะ บางคนก็ว่าเอาไว้3 ถึง 4กิ่งเนาะ ผมก็ยังบ่ทันมั่นใจว่าผมสิเอาไว้จักกิ่ง ก็ถือว่าแตกกิ่งแตกแหนงงามอยู่ครับ ข้างล่างก็จะใส่เป็นปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยขี้งัว ใส่บ่ทันหลายครับ ว่าช่วงนี้ครับบ่ทันมีเวลาเฮ็ดปานใด ยังไปขนเฟืองไว้ให้งัวอยู่ครับ แต่กิ่งงามดีสุดต้นอยู่ครับ กิ่งใหญ่ ไผมีความเห็นจังไดเนาะครับ ก็แนะนำผมแหน่เด้อครับเด้อว่าเราควรสิเอาไว้จักกิ่ง นี่ครับแล้วก็การบำรุงต่อไป ครับเราสิบำรุงจั่งใดหลังจากนี้เนาะครับเนาะ พอรอบที่แล้วนี่บ่ได้กินหน่วยเลยครับ มัน ตัดออกก็งามอยู่ครับ งามหมดสุต้นสุตออยู่ครับ ตามที่เบิ่งหญ้าก็มีแหน่ครับ เพราะว่า ปลูกหญ้าใส่นำเอาไว้เลี้ยงงัวครับ ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ครับ ยอดงามนะครับ สำหรับตอนต่อไปนะครับ ผมสิอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่เพิ่นอายุต้นยอดสูงยอดใหญ่ แล้วผมจะริแหนงริกิ่งออกนะครับ แต่ว่าผมก็ยังบ่ทันได้ฮู้ดอกว่าผมสิเอาไว้หลายปานใด เดี๋ยวขอคำแนะนำแหน่เด้อครับเด้อ ว่าเฮาสมควรเอาไว้ส่ำใด ผู้เฮ็ดก่อนนะครับเนาะ ผู้มีความรู้นะครับ บอกผมนำแหน่ ผมก็เฮ็ดใหม่ ผมก็บ่ทันได้เป็นปานใด นี่ ตัวนี้เป็นพุทราจัมโบ้ครับ ส่วนสวนพุทราสามรสของผมที่ปลูกไว้อีกแปลงหนึ่ง ก็ยังบ่ทันได้ผลอยู่ครับ เพิ่งปลูกปีแรกคือกันครับ แต่ต้นนั้นต้นยังน้อยอยู่ บ่ได้ตัดกิ่ง เดี๋ยวผมจั่งสิถ่ายลงคลิปให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พิจารณาซอยผมนะครับ ส่ำว่าซอยผมเฮ็ดสวนนั่นล่ะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ